สวัสดีครับพบกับผมช่างแฮก84นะวันนี้ เอาเรื่องแบตเตอรี่ต่อจากเมื่อวานนะ <coughs> เมื่อวานก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไป เอาโด ใส่แล้วเรียบร้อยใช้งานปกติ แต่พอเปลี่ยนแบต <laughs> ได้สตาร์ทตายซะงั้นนะครับ <laughs> วันนี้ก็เลย เอา วิธี ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับเป็นการใช้งานชั่วคราวแล้วก็ มันจะได้หรือไม่ได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับสภาพแบตด้วยว่า มันอยู่ยังไงนะครับ <coughs> แบตลูกนี้ก็คือที่ถ่ายคลิปไปเมื่อวานนะครับ อันนี้ของ Yamaha อันนี้ของ Honda เนี่ย เห็นไหม นะของ Honda เขาจะบอกนี้เลย เขาจะมีบอกค่า CCA มาตรฐานของเขาว่าแบต ขนาดนี้ต้องมีค่า CCA เท่านี้นะครับ64 CCA ก็คือค่ามาตรฐาน นะครับ แต่แบตลูกนี้ก็คือ ใช้งานนาน นานแล้ว แล้วก็แบตมันหมดสภาพ มันเริ่มเก็บไฟไม่อยู่แล้วเขาก็ใช้มาตลอดมาตลอดนะครับ ก็จนหมดสภาพนะครับตัวนี้ วัดไฟไม่ขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะไม่ทำนะ แต่ตัวนี้เนี่ย มันเป็นแบตเตอรี่ อายุใช้งานก็ยังไม่เยอะนะครับอันนี้ สำหรับ วิธีเราคือ ค่อยงัดฝาเข้ามานะครับ งัดฝาแล้วก็ ถ้าใครมีงบก็ใช้น้ำกรดหรือน้ำกรดน้ำกันได้นะครับตัวนี้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คือถ้าใช้ได้ ก็โอเคดีไปนะครับก็คือไว้เป็นสำรองไว้ เช็ครถให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็แกะฝาแล้วผมอันนี้ผมใช้น้ำประปาเลยนะเนี่ยเทลงไป ก็เอาสายฉีดนะฉีดล้างออกก่อนเพราะว่าข้างในเขาเนี่ย แต่มันออกไม่หมดหรอกตัวนี้เพราะว่าของแท้ของโยซ่าเนี่ย ก็คือ การเติมน้ำอ่ะมันจะไม่ได้ลงตรงๆเหมือนตัวนี้ นะครับมันจะมี การล้นกันอะไรของเขามีทางเดินน้ำนะครับ มันก็เลยจะ ออกไม่หมดนะไอข้างในอ่ะมันจะเป็นเจลนะครับพวกนี้ มันเจล มันก็จะค่อยๆแห้งใช้งานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเจลมันจะค่อยๆแห้งให้แห้งลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เกิดปัญหา แบตเสื่อมแบตเก็บไฟไม่อยู่ตัวนี้อาการก็คือ แบตเตอรี่มีแรงดันไฟ 12.5 เลยนะ แต่เก็บไฟไม่ได้นะครับมีแรงดัน แต่ปล่อยกระแสไม่ได้ก็คือน่าจะเกิดจากเจล ที่เสื่อมสภาพนะครับ ผมเคยทำแบบนี้นะครับผมสามารถใช้ได้อยู่ประมาณ ปีครึ่งนะ สูงสุด ที่ใช้ในเวฟ 110i เวฟ 110i ของผมอีกคันหนึ่งผมใช้ได้ปีครึ่งนะครับ แต่อย่าคาดหวังนะเอาเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้า อันนี้ก็ ไฟกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็ปล่อยไฟเข้าที่1แอมป์ ตอนนี้ได้ 85% นะครับ ปล่อยกระแส1แอมป์ปล่อยโวลต์ไปที่ 14.5 นะครับ ผมก็จะปล่อยให้มันเต็มไปเลยแล้วก็จะเดี๋ยว ลองวัดลองเทสดู นะครับ ว่าเป็นยังไง ว่าสามารถใช้งานได้ไหมนะครับเติมน้ำเราไม่ต้องเติมเต็มนะครับ อันนี้เติมเกือบเต็มพอเราปล่อยไฟชาร์จเข้าไป แบตเตอรี่เขาจะเกิดความร้อนนะครับมันจะดันขึ้นมานะฮะ มันก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยเหมือน เราชาร์จแบตเตอรี่น้ำธรรมดาทั่วไปครับเหมือนแบตรถยนต์อะทำอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าใครมีงบก็เปลี่ยนนะอันนี้ แก้ไขเบื้องต้นในกรณีที่มัน เริ่มมีอาการแต่จริงๆแบตลูกนี้มันมีอาการนานแล้ว อันนี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะใช้ได้นานนะครับ เผลอๆสตาร์ทมือไม่ได้นะแต่สามารถเลี้ยงระบบได้อะไรประมาณนี้ เอาไว้ test สำหรับรถที่ เช็คพวกหม้อไฟอะไรง่ายๆนี่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยว จะดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ก็เต็มแล้ว นะครับ เดี๋ยวขอลองถอดปลั๊กดูก่อน ดับแล้วเนาะ แต่ ได้ที่ 12.5 เดี๋ยวลองเสียบไฟชาร์จดูนะครับว่ามันจะชาร์จอีกไหม นะดู นะ อาจจะยาวหน่อย อันนี้ได้ 12.5 ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ไม่ได้ จะดีเลิศอะไรนะครับ แต่ถ้าใครมี เครื่องชาร์จแบบธรรมดา หรือ แปลงอุปกรณ์สามารถใช้ชาร์จไฟได้ก็จะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า น่าจะใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ทราบว่าจะเก็บไฟไหมนะครับ เดี๋ยวต้องคอยดูกันเดี๋ยว ได้สตาร์ทมาเดี๋ยวจะเอามาลองให้ดูนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลดีๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไร มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณมากครับ